ในครั้งนี้ครับจะเป็นการโฟกัสในรูปแบบของการใช้งานบนชีวิตประจำวันนะครับ พร้อมกับสมรรถนะในด้านการลุยเบาๆ พอมันมี 4A เข้ามา 4 Low แทบไม่จำเป็นที่จะต้องใช้งาน แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองนะครับ แตะ 12 กิโลเมตรต่อลิตร แล้วตัวนี้เลยนะ Wildtrak ขับ 4 เนี่ยนะ ตาม Eco Sticker นะครับ ตัวจอตัวเนี้ย 12 นิ้วตัวเนี้ยนะครับ มันใหญ่แล้วมันก็ใช้งานง่ายนะครับ รวมไปถึงเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay Android Auto ได้อย่างง่ายเลย เอาโทรศัพท์วางไว้ที่แท่นชาร์จนะฮะ มันขึ้นมาเองครับว่าให้เชื่อมต่ออุปกรณ์ไหมนะครับ ตรงนี้ครับจะเป็นตัวจอแสดงการทำงานของอีกหนึ่งฟังก์ชันของ Off-Road Mode นั่นก็คือตัวกล้องนะครับ ในขณะที่เราใช้งานบนเส้นทาง Off-Road ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AutoMotorThailand นะครับ วันนี้ครับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมได้อยู่กับเจ้ากระบะพันแกร่งครับกับ Ford Ranger Wildtrak คันนี้นะครับ คันนี้มีความพิเศษครับก็ในส่วนของสมรรถนะเครื่องยนต์ครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ขุมพลังล่าสุด ต้องบอกว่าบล็อกตัวนี้นะครับ พัฒนาร่วมกับ F150 ซึ่งมาจากแลบส่งมาจากอังกฤษเลยนะฮะ แล้วก็พัฒนาร่วมต่อไปกับเจ้าขุมพลังเครื่องยนต์ของตัว V6 สูบ 3.0 ลิตรนะครับ พละกำลังตัวนี้นะครับมากับขุมพลัง 250 แรงม้า พร้อมกับแรงบิด 600 นิวตันเมตรครับ จริงๆแล้วเราเคยไปสัมผัสนะครับในรูปแบบของ group test ซึ่งตอนนั้นเนี่ย Ford จัดให้เราได้ไปทำการทดลองขับนะครับ เส้นทางไกลที่เชียงใหม่ แล้วก็สมรรถนะสมบุกสมบันเลยนะฮะเส้นทางที่ทาง Ford เขาจัดไว้ ถือว่าสะใจสายลุยกันเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับด้วยสมรรถนะของตัวรถนะครับที่มาพร้อมกับ performance ที่ค่อนข้างจะสูงทำให้สถานการณ์ต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยเราฟันฝ่าอุปสรรคไปได้อย่างง่ายดายในครั้งนี้ครับจะเป็นการโฟกัสในรูปแบบของการใช้งานบนชีวิตประจำวันนะครับ พร้อมกับสมรรถนะในด้านการลุยเบาๆ ไปดูครับว่าฟีเจอร์ในรถ Ford Ranger Wildtrak คันนี้ซึ่งมาพร้อมกับขุมพลัง V6 3.0 ลิตร ในการทดสอบครั้งนี้นะครับจะมีสมรรถนะที่น่าประทับใจมากน้อยเพียงใดครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับคุณผู้ชมครับก็เข้าสู่การเดินทางนะครับ วันนี้เราได้ทดสอบเจ้าตัว Ford Ranger V6 สูบนะครับ 3.0 ลิตรอีกครั้งหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้อย่างที่บอกครับไปทดสอบมาที่เชียงใหม่ ทั้ง ทางเรียบนะครับถนนลาดยางกับทางขึ้นเขาขึ้นดอยชันๆเนี่ยนะครับไปทดสอบมาซึ่งสภาพเส้นทางถือว่าค่อนข้างจะโหดนะฮะแต่ว่าตัวรถเนี่ยมันก็ มีตัวช่วยการขับขี่แล้วก็ขุมพลังของเขานะฮะ250 แรงม้าพร้อมกับแรงบิดเนี่ย600 นิวตันเมตร ขึ้นทางชันสบายๆนะครับแต่วันนี้ผมจะไปโฟกัสเรื่องอื่นแทน เรื่องอื่นที่ว่าครับจะมีในเรื่องของเกียร์ e-shifter 10 speed นะฮะที่จะมาโฟกัสกันเพราะว่า ในครั้งนั้นครับการเดินทางในรูปแบบคาราวานเนี่ยไม่ได้ไป จับสังเกตกับตัวระบบเกียร์ตัวนี้สักเท่าไหร่ซึ่งก่อนหน้านี้ครับตัวเกียร์ e-shifter เนี่ยเคยไปสัมผัสใน Raptor ซึ่งตัวนั้นเนี่ย สมรรถนะ รุนแรงเลยนะฮะ แต่ว่ามันทำงานร่วมกับ e-shifter ผมมี ที่จับจุดได้คือมีความรู้สึกว่าเวลาผ่อนคันเร่ง แล้ว ความแรงของเครื่องยนต์เนี่ยผนวกกับเกียร์มันจะไหลเข้าไปหาท้ายรถ ค่อนข้างจะเร็วความเร็วมันจะไม่ค่อย drop เท่าไหร่นะฮะหนึ่งมุมครับมันก็ ในเรื่องของ เชื้อเพลิงนะครับไม่ได้มีแรงต้านอะไรมากมายนักก็ช่วยให้ประหยัดได้ บ้าง แต่อีกหนึ่งมุมมันเสียวครับเสียวเพราะว่ามันจะพุ่งหารถคันข้างหน้าอยู่เสมอนะฮะต้องคอยเอาเบรกคอยเลี้ยงคอยช่วยเพื่อชะลอความเร็วไว้อยู่ตลอดนะครับ แต่ตัวของเจ้า V6 3.0 ที่อยู่ใน Ranger เนี่ยนะครับที่เราเอากลับมาทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เท่าที่สัมผัสมาท่านผู้ชม มันทำงาน smooth นะครับแล้วว่า ในส่วนของพละกำลังที่มันไม่ได้ มากมายเท่ากับ Raptor เนี่ยนะ300 แรงม้าเนี่ย มัน เหมาะสม มันเหมาะเจาะกว่าว่าง่ายๆนะฮะคือการขับขี่มันค่อนข้างจะ smooth กว่าแล้วตัวเกียร์เนี่ย โอเคแหละมันปรับเปลี่ยนแบบก้าวกระโดดเนี่ยถ้าเรา kick down ฮะ จากสมมุติว่า ใน อัตราทดที่มีทั้งหมด10จังหวะ สมมติว่าเราอยู่จังหวะที่6มันจะ drop ลงมาหรืออยู่ที่4หรือที่อยู่ที่3เลยไม่ได้ลงมาทีละขั้นนะครับ มันลงมาตามตำแหน่งที่เรา ให้คำสั่งมันจากคันเร่งนั่นแหละนะฮะแล้วก็เปลี่ยนให้มันเหมาะสมกับที่เราต้องการใช้ความเร็วย่านนั้นๆอันนี้ถือว่าเป็นความชาญฉลาดของตัวระบบเกียร์นะครับแล้วก็ อีกหนึ่งจุด ที่มันแตกต่างไปจาก Raptor วันนั้นเนี่ยนะฮะที่เราเดินทางเนี่ย ทางโค้งเยอะแต่เป็นทางโค้งที่ไม่ได้ใช้ความเร็วมากนักเพราะออกเป็นรูปแบบของโค้งพับผ้าซะส่วนใหญ่นะฮะวันนี้ก็จะมี รูปแบบเส้นทางโค้งที่ใช้ความเร็วนะครับลองช่วงล่างดู เดี๋ยวอาจจะมีจ้ำคอสะพานเป็นบางช่วง คือตรงนี้ ที่ต้องการสัมผัสในเรื่องช่วงล่างเนี่ย หลายๆคนรู้อยู่แล้วว่า Raptor ช่วงล่างเป็นของ Fox เนาะแต่ว่าพอมาอยู่ในตัวของ Ranger นะครับที่เราได้ เอามาทดสอบในครั้งนี้เป็น Ranger Wildtrak ซึ่งเป็นท็อปของ Ranger แล้วล่ะ แต่ว่าช่วงล่าง ไม่ได้เป็น Fox นะฮะ โดยรวมนะครับใกล้ๆกันเจ้านี่เป็นแหนบ Raptor มันจะเป็น coil spring เนาะแต่ว่าตัวโช้คทั้ง4เนี่ย เขาดีไซน์มาให้มัน match กับตัวของน้ำหนักตัวของเครื่องยนต์ ใช้ได้เลยเราไปลองกันละที่ไปขึ้นดอยในครั้งที่แล้วแต่ครั้งนี้มาลองทางเรียบนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไว้อาจจะมีทางลุยบ้างเป็นบางช่วงไม่ได้ลุยหนักอะไรมากมายนัก คือด้านของการลุยเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าไอ้เจ้าระบบ 4A นะฮะครั้งนั้นเนี่ย 4A เป็นพระเอก 4A คือระบบขับเคลื่อน4ล้ออัตโนมัติที่ว่า คือมันทำงานเองนะผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็น4ล้อไฮหรือ4ล้อโลนะฮะ ในกรณีที่ต้องการ แรงฉุดกระชากเยอะๆเพื่อฟันฝ่าอุปสรรคให้ได้เนี่ย ต้น 4A ก็ทำงานอย่างที่บอกที่เราไปขึ้นดอยกันมานะฮะในครั้งนี้ก็อาจจะใช้ 4A อย่างเดียวหรืออาจจะมี 4 low บ้างซึ่ง พอมันมี 4A เข้ามา 4 low แทบไม่จำเป็นที่จะต้องใช้งานเลยนะเพราะว่าสภาพเส้นทางมันไม่ได้ สาหัสสากรรจ์ขนาดนั้นนะครับอย่างเส้นทางอุทยานทั่วประเทศก็ได้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทาง ชมป่าชมไพรชมเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้โหดละเส้นทางไม่ได้ดุถึงขนาดนั้นนะที่จะต้องไปใส่ 4 High แล้วก็ ใช้อาวุธลับของรถเยอะๆไม่ค่อยมีละแต่รถมันมีมาให้นะฮะอย่างตัว Hill Descent Control นะครับตัวช่วยลงเนินชันเนี่ยก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็พวก ล็อกเฟืองท้ายติดตั้งมาให้อัตโนมัติเลยนะตัวนี้ ไม่มีเขาเรียกว่ามันทำงานเองกับโหมดการขับขี่ที่ว่านะครับแล้วก็ไอ้โหมดออฟโรดเนี่ยมันก็มีประกอบไปด้วยหลายโหมดด้วยกันนะโหมดลากจูงก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะแล้วก็พวกลุยโคลนลุยหินลุยทรายลุยหญ้าอะไรพวกนี้มีมาให้อยู่แล้วอัตราเร่ง0ถึง100ของไอ้เจ้า V6 3.0 ลิตรตัวนี้นะครับ0ถึง100อยู่ประมาณ 8.7 วินะฮะไม่ถือว่าน้อย แล้วก็ไม่ถือว่ามากนะแต่ แน่แหละตัวสมรรถนะเครื่องยนต์เองเนี่ยถ้าเทียบกับคู่แข่งหลายๆค่ายนะครับ ได้เปรียบในเรื่องแรงม้าแรงบิดได้เปรียบในเรื่องของ สูบที่มีจำนวนเยอะกว่านะฮะมันถึกกว่า แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองนะครับ แต่ 12 กิโลเมตรต่อลิตร แล้วตัวนี้เลยนะ Wildtrak ขับ 4 เนี่ยนะตาม Eco Sticker นะครับ ตัวนี้นะฮะก็การเก็บเสียงห้องโดยสารต่างๆเนี่ยโอเคละ หนึ่งอย่างนะครับที่ผมชอบ ตัวจอตัวเนี้ย 12 นิ้วตัวเนี้ยนะครับ มันใหญ่แล้วมันก็ใช้งานง่ายนะครับ รวมไปถึง เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay Android Auto ได้อย่างง่ายเลยเอาโทรศัพท์วางไว้ที่แท่นชาร์จนะฮะ มันขึ้นมาเองครับว่าให้เชื่อมต่ออุปกรณ์ไหมนะครับมี ตัวแผนที่นำทางอะไรแสดงมาให้หมดแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นตัวจอแสดงการทำงานของ อีกหนึ่งฟังก์ชันของ Off-Road Mode นั่นก็คือตัวกล้องนะครับในขณะที่เราใช้งานบนเส้นทาง Off-Road เดี๋ยวลองไปดูกันว่าไอ้เจ้ากล้องที่ว่าเนี่ยเป็นยังไงแต่ ในครั้งนี้ครับลองทางลาดยางนะครับลองทางหลวงมาระยะยาวๆใช้ความเร็วหลากหลายย่านความเร็วเลยทั้งเร่งแซงทั้งความเร็วปลาย มันเหลือเฟือแล้วครับเหลือเฟือจริงๆต่อการใช้งานจริงๆไอ้สมรรถนะลุยเราลองไปละอย่างที่ผมบอกนะแต่พอมาใช้งานจริงๆอย่างเนี้ยไอ้เกียร์ e-shifter ที่บอกว่าที่มาโฟกัสในเรื่องนี้ทำงานได้อย่างเหมาะสมกันนะครับกับเครื่องยนต์ไม่ได้แบบว่า พอถอนคันเร่งเนี่ยรถพุ่งเข้าไปหาท้ายคันหน้าด้วยความเร็วอย่าง เจ้า Raptor ลองสังเกตดูเท่าที่ผมมาทดสอบนะ อยู่กับเจ้า Raptor เนี่ยแล้วก็ เจอตรงเนี้ยเรื่องนี้ที่ทำให้แบบเสียวๆหน่อยเพราะว่ามันพุ่งเข้าไปหาท้ายรถคันข้างหน้าเร็วมากพอสมควรนะฮะแต่พอมาอยู่ในเจ้า Ranger V6 คันนี้ ทำงานได้แบบพอเหมาะพอเจาะกันดีครับเหมาะสมกันดีนะครับ มัน เหมือนมันมีแรงเฉื่อยมากกว่าตัวของไอ้เจ้า Raptor ที่ เคยลองก่อนหน้านะครับ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆก็เนี่ยคือ อุปกรณ์ต่างๆใช้งานง่ายท่านผู้ชมครับ ในตัวของ หน้าจอ 12 นิ้วที่ว่านะครับ ระบบปฏิบัติการที่ตรงนี้เป็น Sync 4นะฮะล่าสุดของทาง Ford เขานะครับ ทำงานไม่ดีเลย พอแตะอะไรพวกนี้อดีตที่ผ่านมา เคยสัมผัสถึงนะครับการใช้งานพวกหน้าจอต่างๆเนี่ยมันจะ ดีเลย์หน่อยนะฮะแต่ตรงเนี้ยเหมือนโทรศัพท์เลยครับ กดปุ๊บก็เรียกใช้งานได้ปั๊บเลยนะฮะว่าต้องการใช้งานอะไรนะครับโหมดการขับขี่รถยนต์ ต่างๆมีมาให้ครบ ไอ้พวก ระบบความปลอดภัยนะฮะก็ มีมาให้พร้อมเลยนี่มาควบคุมได้จากพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันตรงนี้ครับ ทั้งตัวเตือนออกนอกเลนนะครับตัว ควบคุมความเร็วอัตโนมัติตามรถคันหน้านะครับมี speed limit มี หลายอย่างที่อยู่เนี้ยเราก็มาเลือกควบคุมเปิดปิดได้นะเป็นเรื่องของความปลอดภัย วันนี้พาท่านผู้ชมมาลุยเบาๆนะครับหลังจากที่แจ้งไว้ว่าเราไปลุยหนักกันมาแล้วครั้งหนึ่ง ก็มาลองไม่อะไรมากครับวันนี้คงไม่ได้ถึงขั้นกับโหมด 4L นะก็ลองในส่วนของที่เป็นไฮไลท์ของเขานั่นก็คือโหมด 4A 4A เนี่ยมันจะเป็นการ ปรับในส่วนของระบบขับเคลื่อนเองนะครับอัตโนมัติตามการควบคุมของ กล่อง ECU ตามการควบคุมของคันเร่งนะฮะอันนี้เราไม่ต้องไปเสียเวลาปรับเป็น 4L หรือ 4A ทำให้หมดแล้วก็อย่างนี้ ตัวของฟีเจอร์1ฟีเจอร์ของ Off-road Mode นะครับ ผมปรับตรงตัวของพวงมาลัยนี้ก็ได้ นี่ โหมด Off-road มันจะมี ตัวของสถานะนะฮะว่า ภาพต่างๆเนี่ยจะโชว์เป็นยังไงเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม บริเวณโดยรอบก็จะเป็นการแสดงภาพของกล้องรอบๆคันนะฮะเราจะเห็นได้อย่างเนี้ย กล้องหน้าทำงานนะครับแต่ว่ามันมีเงื่อนไขในเรื่องของความเร็วที่กำหนดไว้อยู่นะฮะ ทีนี้ ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นประโยชน์ตรงที่ว่าคุณไปทางออฟโรดแบบนี้ถ้าทางมันสาหัสกว่านี้นะ คุณไม่ต้องลงไปมองลายก็ได้นะ คุณมองจากตัวกล้องที่ เรามองอยู่ตรงนี้นะครับภาพคมชัดนะครับความละเอียดค่อนข้างจะสูงทีเดียวสังเกตจาก หินแต่ละก้อนเนี่ยนะมองเห็นเป็นตัวเลยฮะมองเห็นเป็นก้อนหินเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยอะครับที่ทำให้การเดินทางเนี่ยมันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะอย่างน้อย คุณก็ไม่ต้องลงไปดูข้างหน้าครับว่าสภาพเส้นทางที่คุณจะต้องเดินทางต่อนั้น สาหัสขนาดไหนอันตรายขนาดไหนหรือเป็นร่องลึกเป็นน้ำที่มีความสูงขนาดไหนไอ้กล้องตรงนี้มันดูให้ได้หมดแต่อย่างที่บอกนะครับเงื่อนไขการทำงานมันก็มีถ้าเกิดว่าความเร็วสูงเกินไปเนี่ย ที่เขาควบคุมเอาไว้มันก็จะตัดเป็นหน้าจอปกติครับ ท่านผู้ชมครับยังประทับใจเช่นเดิมนะครับหลังจากที่ไปลองลุยมาหนักๆวันนี้เราเน้นไปทางเรียบซะมากกว่านะครับมีทางลุยปะปายเล็กๆน้อยๆไม่ใช่เส้นทางลุยหนักมากมายนักไอ้เจ้าตัว Ranger Wildtrak คันนี้ที่เอามานะฮะ V6 3.0 ลิตรนะ250 ม้าพร้อมกับแรงบิด 600 นิวตันเมตร ไม่ธรรมดานะฮะคืออย่างนี้ที่ผมมาโฟกัสที่บอกว่าเรื่องของเกียร์เนาะ เคยไป สัมผัส Raptor นะครับ Raptor ก็จะเป็นขุมพลังที่ มีสมรรถนะ300 แรงม้านะฮะ เวลาที่ปล่อยไหลเข้าไป หาท้ายแถวที่รถติดอยู่อย่างเงี้ย มีความรู้สึกเหมือนมันพุ่งเข้าไปหาเร็วมากครับจริงๆแล้วเจ้าตัว e-shifter 10 speed ตรงนี้เป็นเกียร์ที่ดีนะรอยต่อของเกียร์เนี่ยเนียนมากๆแต่ในขณะที่ว่า Raptor เนี่ย เหมือนพลังมันเหลือ พุ่งก็ไปหาท้ายแถวแต่ทีเนี้ยพอมาอยู่เป็น V6 250 แรงม้าใน Ranger Wildtrak เนี่ยนะครับมันพุ่ง smooth กว่าและแรงเฉื่อยที่มีเนี่ยมันมีมากกว่าเจ้าของ Raptor ที่เคยไปสัมผัสนะคือสรุปแล้วเนี่ย smooth กว่า เนียนกว่านะครับในการขับขี่ช่วงล่างไม่ต้องถึงขั้นฟอกเจ้าตัวเนี้ยลองไปกระโดดสะพานลองลงหลุมมันออกตึงๆครับแน่นๆ feel แมนๆหน่อย ถือว่าใช้ได้ไม่ต้องไปอัปเกรดอะไรมากมายนะในเรื่องของช่วงล่างเท่านี้เอาอยู่ละและไอ้พวกอุปกรณ์เชื่อมต่อของโลกออนไลน์นะฮะอย่างตัวระบบปฏิบัติการ Sync 4 ตรงนี้นะครับเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ง่ายๆฮะทั้งตัว Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto 1,519,000 บาทเนี่ยนะครับราคาค่าตัวของ Ranger Wildtrak แต่ภาพรวมแล้วของแต่งก็ถือว่าเยอะนะบันไดข้างมีไฟหน้านะครับเป็น LED ที่ส่องสว่างมากๆก็น่าสนใจครับกับ Ford Ranger Wildtrak และการที่เรานำมาทดสอบใหม่ในครั้งนี้นะครับประทับใจเช่นเคยครับชอบทั้งทางลุยที่เคยไปลองมาแล้วก็ทางเรียบในครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับก็ฝากติดตามเราไว้ด้วยนะครับทุกช่องทางเลยครับลากันตรงนี้ครับสวัสดีครับ